ทำความดี
มีคุณธรรม
ค้ำจุนโลก
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับพวกเรา สาม คน สาม สไตล์เหมือนเดิมครับทุกเรื่องมีสาระนั่นคือพวกเรา
ครับ
สาม คนครับผมหนึ่งเล็กครับ
ครับ หนึ่งใหญ่ครับ
อันครับ
ครับ วันนี้เรามาอยู่ในสังคมเมือง
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเรากำลังจะนำเสนอในเรื่องวันนี้ที่เราจะนำมาคุยกันนั่นคือ
Touchless Society
ครับ
ครับ
นะครับ
Touchless Society คืออะไรฮะ
Touchless Society อ่าคำว่าถ้าคนสมัยก่อนใช่ไหมอ่า
Touchless ครับ
keep keep in touch เนี่ยก็เป็นว่าเออเพื่อนฝูงใช่ไหม
ครับ
ส่วน Touchless Society เนี่ยเป็นสังคมยุคใหม่ตั้งแต่มีโควิดมา
ครับ
ครับ
อ่าเพราะว่าสังคมที่ไม่ต้องแตะนะคือใช้อย่างเช่นสมัยนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์มือถือ เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเขาใช้กันเปลี่ยนยุคละ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าความสกปรกของไม่ว่าจะเป็นของ
เชื้อโรค
ลิฟท์ที่เรากดไปใช่เชื้อโรคโควิด
อ่าเขาเรียกว่าคือเราต้องยอมรับอย่างว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นที่สาธารณะเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็คือใช้กันหลายมือ
ครับ
ใช่ใช่
เชื้อโรคก็จะอยู่กันเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้เลย
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยความสะอาด
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเรากลับมาเริ่มให้ความสำคัญหลังจากที่โควิดมา
อ่า
ใช่ครับใช่
แล้วหลังจากที่โควิดไป หรือหลังจากนี้ไปทุกคนจะต้องใช้คำนี้เป็นหลักนั่นคือ
ใช่ Touchless Touchless Society นะ
Touchless Society
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบงค์
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ธนบัตร
ครับ
เหรียญ แม้กระทั่งตู้
ใช่
เอ ที เอ็ม
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างเช่นเราเราไป อย่างเช่นเราไปห้าง
ครับ
อ่าฮะ
เราไปชั้นสิบเราต้องกดลิฟต์ไหม
เดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
กดลิฟต์ไหม
เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นลิฟต์รุ่นเก่ายังต้องกด
อ่ายังกดอยู่
ครับ
แต่ถ้าเป็นสำนักงานบางสำนักงานที่เป็นลิฟต์รุ่นใหม่
ใช้ touch
อย่างล่าสุดไม่ใช่ต้องไม่ใช่ทัชเลยครับพี่
อ่า
อย่างล่าสุดเนี่ย
ใช้อืม
ผมไปมามีอยู่ที่หนึ่งเป็นอาคาร
อ่า
รู้ป่ะทำไง พอผมเข้าไปในลิฟต์แล้วผมบอกเลยว่าผมจะไปชั้นห้า
ครับ
ครับ
ลิฟต์มันสามารถกดให้เราไปชั้นห้าได้เลย
อืมอัตโนมัติ
อ่า
อัตโนมัติ
ครับ
แล้ว
แล้วถ้าเป็นสำนักงานบางสำนักงานอย่างออฟฟิศพี่เป็นไง
ครับ อ่า
ใช้คีย์การ์ด
ใช้คีย์การ์ดยังใช้คีย์การ์ดแต่ว่ายังไงแล้วอะคีย์การ์ดเนี่ยบางทีก็โอเคมันเป็นส่วนตัวใช่ไหม
ครับ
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 แต่บางทีมันก็ยังมีการแตะอยู่
อ่าฮะ
ในบางครั้งนะอย่าง
ครับ
ครับ
เช่นลิฟต์ยังกดอยู่เพราะ
อ่าฮะ
ครับ
ฉะนั้นคนที่กดลิฟต์เนี่ยไม่รู้ใครบ้าง
ครับ
ครับ
คือคนที่มาลิฟต์เนี่ยอ่าสังคมที่มาลิฟต์เนี่ยไม่รู้ว่ามันมีหลายระดับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคจะมาตามนั้นหรือเปล่า
ใช่ ครับ
อ่า
ปัจจุบันนี้ก็เลยทำให้ Touchless Society เนี่ยเริ่มมามีบทบาทกับชีวิตประจำวันเรา
ใช่
ใช่ครับ
เยอะแยะ
แล้วอีกหน่อยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไงรู้ป่ะ
อะไรฮะ
คือต่อไปเนี่ยเราจะใช้พวกคล้ายๆแท็บเล็ตหรือมือถือ
อ่าฮะ
ครับ
ทุกอย่างข้อมูลจะอยู่ในนั้นหมดเลย
ใช่ครับ
เราใช้ Touchless Society เลย
ครับ
ทำพิทำทุกอย่างเลยอยู่ใน Touchless Society เวลาเราทำข้อมูลเนี่ยเราก็คือใช้ระบบของ Touchless Society เลย
ต่อไปไม่แน่นะฮะ
ได้
การเรียนอาจจะเรียนที่บ้าน หรือการทำงานอาจจะนั่งทำที่บ้านก็ได้
ตอนนี้เริ่มแล้วนะ
อ่าฮะ
คือสังคมทุกวันนี้เป็นสังคมที่เรียนออนไลน์
ใช่ครับ
ใช่ไหมยิ่งโควิดเนี่ยตอนนี้โรงเรียนยังไม่เปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าต่อไปก็คือการมีสอนออนไลน์แล้วก็ไปศึกษาแล้วก็ส่งข้อมูลทางออนไลน์
ครับใช่ครับ
ก็เป็นสังคมของ Touchless Society นี่แหละ
ใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งของ Touchless Society เนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ
ข้อเสีย
นะครับ
เพราะ
ข้อดีก็คือมันก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าพี่พี่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่ง
ครับ
คือสมมติว่าสมัยก่อนเราไปเรียนเรามีเพื่อนฝูง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราสนิทสนมกัน แต่พอไป Touchless Society เนี่ย เราเจอกันเฉพาะออนไลน์
อืม
ครับ
อ่าเป็นสังคมที่อาจจะ
ไม่มีแล้วนะพี่หนึ่งอย่างเมื่อก่อนหนุ่มสมมตินะพี่สมมติพี่กับผมเป็นเพื่อนกัน
เออ ใช่
ครับ
เวลาเจอ give me five
อ่า
ใช่ไหม
แตะ
อ่าตอนนี้ไม่มีละแค่นี้แค่นี้
อ่า เดี๋ยวนี้ไม่มีฮะ
ไม่มีครับ ต้องห่างกันแล้ว
<laughs> ครับอันนี้คือในยุคปัจจุบันจะต้อง
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เจอแบบนี้แน่นอน
ใช่เพราะเราก็กลัวเชื้อโรคติด
ใช่
ใช่ฮะ
ไม่รู้จับอะไรมา
ๆ
ใช่ฮะ
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องช่วยกันรณรงค์แล้วก็กลับมาใช้คำว่า
ครับ
TOUCHLESS Society อย่างจริงจังแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเริ่มที่จะออกมาแล้ว
ครับ
ครับ
ของ Touchless Society
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมือถือเองหรือว่าระบบของถ่ายสตูดิโอนี่ก็เป็น
อ่าฮะ
Touchless แล้วนะ
ครับ อีกหน่อยเราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราไม่ต้องใช้ทีมงานแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ใช่เราใช้
ใช่ครับ
เราสามารถใช้มือสั่งการให้สั่งงาน
ใช่สั่งการได้เลย
ใช่ใช่
ในการถ่าย
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งนวัตกรรมมือถือบางยี่ห้อก็ทำแล้วด้วยนะ
อ่าแล้วตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งรู้ป่ะมันเป็นอ่ามันเป็นอ่า
ครับ
security ด้วย
ครับ
คือบางทีมันจะสแกนจาก
ลายนิ้วมือ
อ่าของเราด้วยอ่าไม่ว่าไม่ว่ามือถือเราต่อไปคนจะเปิดใช้ไม่ได้นะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
เราต้องเป็นลายมือนิ้วมือเราเป็นการทัชทัชเสร็จ
ใช่
แต่มันเคยมีการคุยกันว่าจริง
อะไร
ๆ ถ้าเราใช้ทัชทัชมือเราเนี่ยในมือถืออะ
อ่า อ่า
ครับ
บางทีเราอาจจะใช้งี้ไป แต่ถึงเวลาเนี่ยถ้าคอมพิวเตอร์มันฉลาดหรือ เอ ไอ มันฉลาดมันสามารถแฮ็กมือ
มันแฮงป่ะ อ่า
แฮ็
ลายนิ้วมือเราอะ
มันแฮกข้อมือได้
กลายนิ้วมือนะครับ
ไปสามารถใช้งานสั่งการอย่างอื่นได้
แต่
ใช่
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่คอมมันฉลาดมากเลยนะตรงนี้
ครับเอ
อา
ไอ มันฉลาด
ใช่ ๆ
นะเราเราต้องฉลาดกับมันไหม
ฮะ ใช่เราต้องฉลาดนะเราเป็นผู้สร้างมัน
ผมว่ามนุษย์ฉลาดสุดแล้วครับ
ใช่
อ่าเพราะมนุษย์เป็นคนสร้างเอ
ถูก
ใช่
ไอ
ต้องครับเพราะ
ครับ
เอ๊ะจริงๆแล้วมันมีแตกต่างระหว่างระหว่าง
ฉะนั้น นะฮะ
เอ ไอ กับเรื่องของมนุษย์เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
อันยังไงฮะ
เรื่องจิตวิญญาณ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ครับ
เพราะเอ ไอ เนี่ยมันไม่มีจิตวิญญาณ
ถูก
ครับ
ใช่ไหมคือมันจะอาจจะพัฒนาตัวเองได้ระดับหนึ่ง
ต้องฮะ ครับ
ครับ
แต่มันไม่สามารถที่จะภาวนานั่งสมาธิเหมือนเราได้
ใช่
ครับใช่
อันนี้คือคือความแตกต่างของ เอ ไอ กับจิตวิญญาณ
ครับ
มนุษย์มันเป็น human ใช่ไหม
แต่ เอ ไอ มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันเป็นคนที่ซื่อตรงนะ ถ้าเราเขียนโปรแกรมว่าคุณต้องพิจารณาตามกรอบ
อ่า
หนึ่ง สอง สาม สี่
ค่ะ
ทุกอย่างมันจะเดินไปตามกระบวนการ
อืมอืม
ใช่ครับ
แต่คนยังมีพฤติกรรมในการที่จะหลีกเลี่ยงหรือว่าช่วยเหลือกันอีก
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เห็นไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ ไอ มีคุณธรรมใช่ไหม
เอ ไอ จะมีคุณธรรมมากกว่า
แต่คน แต่คน
แต่คนจะมีคุณธรรม
เราเรามีสโลแกนเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็เลยเป็นห่วงว่า เอ ไอ พอเข้ามามีบทบาทกับชีวิตประจำวันเรามากขึ้นเนี่ย
อืม
ต้องถามคำหนึ่งครับว่า
ครับ
เราเชื่อมั่นแล้วก็เราไว้ใจได้มากขนาดไหน
ครับ
ใช่
นะครับ
อืม
มันก็มีทั้งบวกทั้งลบ
อ่าทุกอย่างมันก็จะมีเหรียญสองด้านเหมือนกันหมด
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้วันนี้เรามายืนอยู่
กลางเมือง
สังคมในเมืองกลางเมือง
ครับ
ใช่ใช่
เห็นข้างหลังไหมครับ
อันนี้อยู่แถวไหน
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นเซ็นทรัล
ครับตรงนี้แถวไหนครับ?
เราอยู่เส้น
เวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์
แยกราชประสงค์
อ๋อเซ็นทรัล
อ่านะครับ
นะครับ
เวิลด์
อ่าตรงนี้เป็นเกสรพลาซ่า
ครับอันนี้ห้าง
ใช่ฮะ
อันนี้เป็นเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็มา พูดถึงกันในเรื่องของ Touchless Society
ครับใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึง
อ่า
อ่าเราให้เป็นเหมือนนักธุรกิจไงฮะเราก็เลยมาอยู่ในเมือง
นี่แต่งตัวดี
นะครับ
ครับ
จริงๆร้อนมาก
ร้อน
ครับ
นะครับแต่เราอยากจะทำประเด็นนี้เพื่อให้สอดคล้องกับสังคมปัจจุบัน
มาก อ่าอ่า ครับ
ใช่ฮะ
เราถึงมาคุยเรื่องนี้กัน
ใช่ครับ
ทัสเลต
งั้นเรามารณรงค์กันตามสไตล์พวกเราดีไหมครับ
ครับครับ
ใช่ฮะ
ครับอ่ะโอเค
ทำความดี
ทำความดี
มีคุณธรรม
มีคุณธรรม
ครับ
คำจุนโลก
โลก
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวดีๆของพวกเราสามคนก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่มาคุยและนำเสนอในวันนี้
ครับ
ครับ
ฝากบอกไว้ครับหากมีเรื่องราวอะไรที่อยากจะให้เรานำเสนอ
ยินดีครับ
หรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ครับ
ติดต่อมาได้ทางเพจพวกเราได้เลยครับนั่นคือเพจ
ทางเพจเราครับ ครับ
ซีโร่
ซีโร่เบต้า
เบต้า
พลัส
พลัส
วันนี้กลับลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีครับ
ดีครับ
อาหารเสริมเจลซ่อมเซลล์เพื่อสุขภาพ ซีโร่เบต้าพลัส